สู้เฮ้ยไม่ยอมโอ้โหโบนัสรอบสองทุกคนเฮ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าสูตรใจสู้เฮ้ยมันยังได้อยู่ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สล็อต JMKA Jack Mem King 8 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับท็อปเช่นเคยนะท็อปที่ชอบเล่นทุนน้อยๆนะครับผมโอเควันนี้เรามาด้วยทุนเพียง50 บาทนะก็จะจัดกันที่เกมโรมาจากค่ายซูเปอร์สล็อตกันนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะ แนะนำเทคนิคดีๆที่ทุกคนที่ไม่เคยดูหรือเคยดูแล้วให้ดูกันนะครับผมโอเคจัดไปนะวันนี้สมัครวันนี้ฟรี300นะใครสนใจเล่นค่ายเดียวกับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ของผมก็จะเริ่มด้วย bet ที่6 บาทนะทุกคนโอเคจัดไป เป็นยังไงบ้างโอ้โบนัสมาอีกแล้วเฮ้ย bet แรกก็ได้โบนัสเลยว่าเฮ้ยมันยังไงกันครับเนี่ยเฮ้ยมันจะแม่นเกินไปไหมยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โอเคจัดไปโอ้ยผมโดนตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอโอ้โห โคตรสุดอะวันนี้ดวงแม่งสุดเกินอะยังไงกันครับเนี่ย โอ้แล้วแบบ bet มันแบบเพิ่ง6 บาทนะทุกคนแบบว่า bet ยังน้อยอะ จัดไป big win 60โอ้โหนี่ถ้าแบบว่า bet มาที่แบบ150นะโอ้ย แบบว่าอิ่มมากทุกคนวันนี้อิ่มมากเลยอะแบบไม่ต้องทำอะไร จัดไปไม่เป็นไรติดโลอะไรโอ้ วันนี้ผมว่าดวงผมมาแน่นอน มาตั้งแต่ดอกแรกแบบนี้ยังไงก็มาวันนี้ ได้มา96จากการกดเพียงครั้งเดียวโอ้ผมหลีกหน้ากระดานก่อนเลยทุกคนโอ้โหไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่ว่าต้องรู้ว่าต้องรี จัดไป ตอนนี้ก็ วันนี้จะมาแนะนำสูตรนะ เดี๋ยวขอแบบว่า <coughs> ตั้งชื่อสูตรอีกที แต่ว่าสูตรนี้ก็คือใครรู้หรือว่าใครเคยใช้ก็แนะนำกันได้นะก็ตอนนี้ปรับ bet เป็นที่15นะ จัดไป10ฟรีเอ้ย10 spin auto ยาวๆโอ้ติดเลย combo 1โอ้โหกดเมื่อกี้ครั้งแรกก็ได้กดรอบนี้ก็ได้จัดไปนะ โอเคก็สำหรับกิจกรรมเมื่อวานนะใครที่รู้ตัวว่าได้เล่นกิจกรรมนะก็ ผมก็จะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะไว้ที่ทุกชุมชนนะก็คือผมจะโพสต์ไว้แล้วก็ ผมโอนตังให้แอดมินแล้วนะก็คือคนทุกคนก็ไปกดกันไปกดรับเอาเองนะก็เขาถามอะไรก็ตอบเขาหน่อยนะว่าเขาจะได้รู้ว่าคนนี้จริงนะอะไรประมาณนี้นะเพราะผมก็ฝากไว้เงินไว้เรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้นะใครที่แบบว่าอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะก็ เดี๋ยวผมจะบอกตัวกิจกรรมนะไปหาฟังเอาเองในคลิปนะ เดี๋ยวผมแบบว่าเอ้ยบวกไปเยอะตอนไหนค่อยพูดตอนนั้นโอเคจัดไปเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูเกมกันก่อนนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ ที่ bet ที่15ทุกคนกับเงินประมาณ200โอ้โหจัดไปได้30เยี่ยมมาก ปุ๊บโอ้โห แจกันติดวายได้เรื่อยๆป่ะ ก็ โดยปกตินะก็คือถ้าสมมติว่าโดยปกติของผมนะก็คือถ้าเราวันไหนเนี่ยเราฟันสิงโตแล้วนะก็คือ ฟันได้แล้วก็ได้เงินสักหนึ่งก็คือผมจะเลิกนะแต่อันนี้คือมันฟันได้ตั้งแต่แรกนะคือผมว่าผมจะกดสักพักหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันแบบมันจะขึ้นหรือจะลงนะคือแบบว่ามันมีคนเคยบอกผมนะว่าเฮ้ยเวลาฟันสิงโตแล้วเนี่ยก็คือให้เลิกเลยวันนั้นให้เลิกเล่นเลยนะ แต่ว่าผมอ่ะไม่เลิกนะผมไม่เลิกง่ายนะวันนี้ผมโดนครั้งแรกเองจะให้เลิกได้ยังไงตัดไป free spin เดี๋ยวดู free spin หลังฟันสิงโตเป็นยังไงบ้างนะก็ bet 15นะ เรียบร้อยสองแถว วายด้วยอันหนึ่ง15จัดไป ก็ถือว่ายังดีนะ ติดอีกหนึ่ง40เรียบร้อย เหมือนว่าไม่ค่อยเกลือมากนะมันก็ ยังมันผมว่ามันแบบ bet มันยังน้อยนะคือ bet ที่15นะ คือแบบจะเล่นสล็อตต้องคุณต้องใจถึงนะคือแบบคุณไม่กล้าเพิ่ม bet จังหวะคุณได้คุณไม่เพิ่ม bet มันก็ได้น้อยนะ มันต้องแบบ ใจถึงพึ่งได้105เรียบร้อยตอนนี้ทุนผมก็อยู่ที่330นะโอ้โห90ดอกใหญ่จัดไปทุกคน เรียบร้อยมาก ได้มา90แจ๋วมากเลยก็ มาผมมาด้วยทุนคลิปนี้ผมมาด้วยทุน50นะผมรีกระดานหน้าหนึ่งแป๊บหนึ่งนะผมมาด้วยทุน50ตอนนี้ก็อยู่ที่420นะก็กำไรก็อยู่ประมาณ 7-8 เท่านะ ถามว่า 7-8 เท่าเนี่ยมันพอไหมโอ้โหถามผมไม่พอหรอก เราเล่นได้วันละเป็นพันจะเอา400โอ้โหผมไม่ทำให้ผมเลิกผมไม่ทำผมทำไม่ได้ผมต้องเอาต่อ จัดไปทุกคนตอนนี้ก็ bet ผมยังคง bet ไว้ที่15นะเพราะว่า กระดานมันยังทรงๆนะวันนี้นะ มันแบบว่ามันไม่แบบสวยมากหรือแบบว่ามันแบบลงดิ่งมากนะ เพราะนึกว่าเราได้ทั้งสิงโตเราได้ free spin นะปกติเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยคือเราต้องแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแบบพอส่งเริ่มมา free spin มาได้หรือว่าสิงโตมาเนี่ยคือได้แล้วก็ต้องเลิกแม้ว่าคุณจะแบบว่าได้เยอะได้น้อยนะแต่ถ้าถามผมผมจะเลิกแต่ว่ารอบนี้คือมันแบบ มันมาตั้งแต่ต้นน่ะคือจะให้เลิกมันก็ใช้เรื่องอะ โอ้โหจะกดอัดคลิปทานเล่น กดทีหนึ่ง แตกฟันสิงโตแล้วก็แบบจบคลิปโอ้ตายแล้วยูทูบเบอร์บ้านไหนวันนี้ ผมนำไม่ลงแล้วแบบนั้นนะโอเคจัดไปทุกคนก็ ดูในเกมนะก็ยังจากทุนเมื่อกี้นะก็300ตอนนี้เหลือ310 บาทนะก็ยังทรงๆนะก็ได้ทีละ15ก็ที่ฟันได้นะ องุ่นเรียบร้อย3อันจัดไปอีก5 ได้เยอะหน่อยไม่ต้องสนใจนะโอ้โหแจกันอีกแล้วอู้เรียบร้อยอีกทีนึงขอโลได้ไหมโลมา โลมาเออนั่นไงโลมาแล้วได้เรียบร้อยครับ4 free spin จัดไป ตอนนี้ก็ขอลุ้น free spin ก็ free spin รอบนี้ก็อยู่ที่ bet ที่15นะทุกคน bet 15นี่ผมมองว่ามันเป็น bet เริ่มต้นสำหรับคนที่แบบจะก้าวข้าม ความอันนี้นะ คือถ้าคุณยังใช้ bet น้อยกว่านี้นะในการเล่นโรม่านะคือมันแล้วก็แล้วแต่ คนจะเล่นนะผมพูดจริงๆแต่ว่า bet 15เนี่ยมันเป็น bet ที่ว่า คือถ้าคุณจะเอาเยอะเนี่ยคุณต้อง bet 15มาเลยแต่ว่าถ้าคุณกล่าวว่าคุณไม่เอาเยอะ คือคุณก็ไม่ต้องเอาเยอะ คุณก็ลงทุนแบบ bet 4 บาทอะไร6 บาทของคุณไปเลยคือแบบว่าไม่เป็นไรผมเล่นเนี่ยนะผมแบบว่า ไม่เคยแบบบังคับใครนะทุกคนผมเล่นสล็อตไม่เคยบังคับใครเลยนะแบบว่าใครสะดวกวิธีไหนคุณเล่นเลยแต่ว่าถ้าใครแบบสะดวกแบบผมก็คุณก็ดูผมก็ได้ไม่ว่ากัน วิธีผมมันก็มันบางทีมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างตามโอกาสนะสถานการณ์นะคือทุกคนต้องแบบรู้จักประยุกต์อะ ประยุกต์นะผมใช้คำว่าประยุกต์นะก็คือแบบว่าบางทีแบบเอ้ยบางทีจังหวะเนี้ยคือสูตรนี้ใช้ได้สูตรนี้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย เขาต้องแบบว่า ดูเป็นลายๆเคสไปโอ้โหองุ่น4อันเรียบร้อยเสียดายนะแจกกันอันนึงไม่งั้นได้องุ่น5ละ ผมนี่แบบว่า น่าจะมีดวงด้านนี้ไปเนี่ย125จัดไปทุกคน125บวก310ก็น่าจะ400กว่านิดนึงนะโอเคได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่ แล้วก็ มีคนถามผมนะว่าไอ้ ค่าแกนอะไรข้างบนนี่นะผมดูไปนะ <laughs> ผมไม่เล่นผมไม่เคยดูเลยนะ ผมแบบดูผมไม่ชำนาญทางค่าแกนค่าอะไรสักอย่างนะที่มันอยู่ข้างบนนะก็คือ ผมเน้นแบบดูความสดของกระดานโอ้โหเรียบร้อย30อุ้ยไม่ใช่20โทษทีตาบัวตามัวทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะก็ผม โดนก็ระวังโควิดกันนะทุกคนโอเคจัดไปสูตรหน้ากระดานเรียบร้อยออกเข้าออกทีนึงนะพอเงินเด้งปุ๊บคุณทุกคนกดเข้าเกมใหม่เลยนะ ช่วงนี้ก็ขอทุกคนแบบว่ารักษาสุขภาพด้วยนะก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือโควิดมันติดทั่วไทยเลยนะโอ้โหผู้ติดเชื้อเนี่ยแบบไม่รู้จะถึงแบบวันละหลายร้อยแล้วนะก็คือ ใครไม่รู้ทำอะไรนะก็เช่นเดิมครับมาเล่นสล็อตกันดีกว่านอนอยู่บ้านเล่นสล็อตจัดไป ตอนนี้ก็ผมปรับ bet อยู่ที่30นะผมยังไม่อยากขึ้น bet ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่า กระดานมันยังแบบมันยังไม่ค่อยมานะทุกคนดูก็2ทีแล้วนะ3แล้ว4แล้วโอ้โหเงียบ5เงียบไหมโอ้โห5ก็เงียบทุกคนดู5เงียบนะ6เงียบเฮ้ยกระดานมันเย็นมากเว้ยยังไงดูวะ นิดหน่อยก็ยังดี จังท่ามันยังประมาณเนี้ยถ้าเป็นปกติทุกคนจะลด bet ไหมลดผมมันไม่ลด เราต้องใจสู้ ใจไม่สู้ก็ไม่ได้ ถ้าคุณไม่แบบว่าคุณ ได้สล็อตมันใจคุณต้องมาก่อนนะคือใจนะเบอร์หนึ่งนะเงินนี่เบอร์สองนะ เครดิตไม่มีนี่ก็คือแบบมันยังมี วิธีอู้เสียดายโบนัสเกือบแล้ว คือใจคุณต้องแบบใจคุณได้คุณต้องกล้า ในจังหวะที่ทุกคนไม่กล้าโอ้โห80ทุกคนนี่ถ้าผมไม่ bet ที่30ผมจะได้80ไหมผมถามดูได้ไงโอ้โหเสียดายอีกแล้วเสียดายทั้งขวานเสียดายทั้งโล่ มันต้องแบบใจต้องถึง เครดิตต้องมาเงินต้องมานะมันก็ถึงจะแบบว่าเอ้ยไปด้วยกันได้นะเล่นสล็อตยังไงก็บวกนะทุกคน บางคนก็ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมเล่นแล้วมันดูดเงินจังเลยเฮ้ยมันเล่นไม่เคยได้เลยผมก็ต้องถามว่าคุณเล่นเนี่ยคุณเล่นตามสูตรหรือเปล่า หรือว่าคุณเล่น แล้วแบบคุณแบบฉันอยากจะเล่นอ่ะฉันจะเล่นสะดวกแนวเนี้ยฉันไม่สนใจโลกอ่ะฉันจะเล่นของฉันอ่ะคือคุณก็ต้อง มันก็ต้องตามที่คุณเล่นอ่ะคุณกดยังไงก็ได้อย่างนั้นอ่ะคือคุณแบบมัน คุณไม่ใช้เทคนิคเลยอ่ะเทคนิคมีเยอะแยะ แต่ว่าคุณแบบเลือกไม่ใช้อ่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ เพราะว่าตอนคุณเล่นเนี่ยคุณ สมัครใจมาเล่นเองอ่ะไม่มีใครบังคับคุณโอ้โห100เรียบร้อยทุกคนสวยมาก โหน่าจะเพิ่ม bet นะเสียดายจัง ก็ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะก็คือใครแบบชอบแนวแบบอย่างนี้นะก็ สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ จัดไป60โอ้โห ผมว่ามันก็เกลือๆนะเฮ้ยแล้วผมจะเลิกดีวะทุกคนผมว่ามันแบบไม่ค่อยขึ้นมากเลยวันเนี้ย คือแบบว่ามันแจกมันได้แจ็คพอตใหญ่แล้วอะไรเงี้ยรอบนึงไงสองรอบเอ้ยรอบนึงฟันสิงโตรอบนึงพี่ตะบินสองรอบแล้ว มันก็แบบน่าจะครั้งยากนะเอาติดโล คอมหนึ่งผมตอนนี้ว่าผมมองว่าผมต้องแบบ ได้พี่ตะปินน่ะไม่งั้นแบบว่ามันยากอ่ะดีไหเอ้าไม่ได้ไหเฉยเลยติดขวานเสียดาย ยังไงโอ้โหเสียดายอีกแล้ว โลหนึ่งโอ้โหองุ่นไม่น่ามาแบบกั้นเลยอ่ะหรือไม่ก็ขอองุ่นแบบไม่ได้อีกเรียบร้อย ทุกคนดูนะมันทรงๆแบบ200 300ตอนนี้ผมเหลือ170แล้วนะ จะเป็นยังไงกันครับเนี่ยถือว่าวันนี้มันเป็นวันแห่งความเกลือ คือ มันมีคนหนึ่งนะที่บอกว่า ได้โบนัสแล้วต้องเลิกนะผมว่ามันก็น่าจะใช่นะโอ้ติดแล้วเกือบได้โบนัสอีกแล้ว โอ้โหเหลือ85เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าสูตรใจสู้เฮ้ยมันยังได้อยู่ โอ้โหจัดไป ฟังสิงโตสิงโตอีกแล้ว จัดไปทำแขนแขนมากบอกเลยมันดูดจะหมด แขนมาก300เยี่ยมของตรงกลางทียังไง โอ้โหทำไมมันไม่ซ้ำอ่ะ ทีนี้ผมติดซ้ำนะผมลองด้านนี้อีกทีหนึ่งขวายังไงโอ้ขวาก็ได้โล่ นิดๆหน่อยๆ ขออีกที ขวา ติดโล่อีกแล้ว เสียดายจังทุกคน ก็ปุ๊บยังไง โหหลบได้ทำไมมันหลบเก่งจังอะลูกสิงโตทำไมสิงโตหลบเก่งอย่างนี้เดี๋ยวนี้ มาก็มายากแล้วยังจะหลบเก่งโอ้โหหลบอีกแล้วอะอะไรกันครับเนี่ย ขออีกทีได้ไหม ฝั่งนี้ดีกว่า ยังไง หลบอีกแล้วเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ ผมว่าต้องลองซ้าย ซ้าย ก็ได้นิดนึงก็ถือว่าโอเคไม่เท่าไหร่นะ ก็ได้มา570นะทุกคนก็ถือว่าโอเคไหมมันก็โอเคนั่นแหละแต่ว่ามันก็ กลับมา600อีกแหละก็ขอแบบรีหน้ากระดานทีนึงนะ โอเควันนี้มันตึงๆนะทุกคนกระดานมันไม่ร้อนนะ ใครแบบว่ามีแบบเทคนิคกระดานร้อนเร็วๆนะ รบกวนคอมเมนต์สูตรด้านล่างทีนะเพราะผมจะได้ไปทดลองใช้ทุกคน ตอนนี้ผมปรับเบ็ดที่45นะก็คือแบบว่า ขอเพิ่มนิดนึงอ่ะมันแบบ จังหวะมันจะมามันมาได้น้อยอ่ะแต่30ยังไงกันครับเนี่ย มีอะไรที่แบบดีกว่านี้ไหม ยังไงวาย2อันเรียบร้อย45เอาเรื่อง อะไรเนี่ย โอ้ผมทุกคนว่าผมจะได้1,000ไหมเนี่ยวันเนี้ยแบบว่ามันแบบเฮ้ยมันมายากจริงๆนะหรือว่า จะมาแบบทุน50บวก500อย่างงี้ หรือเอาไงดีเนี่ย เฮ้ยมันได้ยากจริงนะผมว่า เดี๋ยว ขอดูกันต่อไป เราต้องไม่ยอมแพ้ จัดไปทุกคน ใคร FC นะผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในช่องด้วยนะลืมพูดเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย คอมเมนต์ในช่องนะ ใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมฝากยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะก็ผมก็อยากจะแบบ เติบโตแบบเป็นช่องใหญ่ๆเหมือนคนอื่นบ้างนะตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 6,000 คนแล้วก็ยังโอเคถือว่ายังแบบไม่เยอะมากนะก็อยากจะมีผู้ติดตามสักเป็นหมื่นทีนะ โอเคจัดไป ตอนนี้ก็ได้เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยแต่ได้น้อย ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ โอเค เรียบร้อยโอ้โหชุดใหญ่315มาทุกคนรอบนี้มา อีกแล้ว เฮ้ยหรือว่ากระดานมันเริ่มกลับมาทุกคนตอนนี้ก็400เมื่อกี้ ทุนก็600ตอนนี้ก็700แล้วเอ้ยผมว่าผมใกล้ได้แล้วนี่ผมเล่นน่าจะเกิน10 นาทีแล้วนะผมว่ามันเริ่มนานนะเมื่อกี้ผมเล่นแบบไม่มันไม่นานมากก็ โอเค เดี๋ยวโอเคจัดไป ก็ตอนนี้ก็730เอ๊ะเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะลืม กดไป60 75โอเคจัดไป75นี่แหละ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะได้ไหมนะ เรียบร้อย375 2แถว นั่นแหละองุ่นจัดไป25สวยงามมากจังหวะนี้โอ้โหโร่และวาย75จะไงต่อ โลสวยมากโอ้โห525ทุกคนโอ้โหแม่งเกือบหมดกระดานนะเมื่อกี้โอ้โห ผมแบบว่าเริ่มตึงเลย ผมไม่เคยแบบพูดนานขนาดนี้ไง แบบว่ามันก็เริ่มเหนื่อยนะคนแบบบางทีแบบ เราไม่ได้แบบพูดเยอะขนาดนี้นะบางทีแบบเล่นแป๊บๆมันก็มานะตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,330 นะ เรียบร้อย ให้ผมลดเบ็ดหน่อยนะ ก็ถือว่าก็ยังดีนะ จังหวะนี้ช่วงนี้ก็มาแต่ว่าผมก็เสียดายนะแบบว่าบางทีแบบกระดานมันก็ยังรุ่งนะแต่ว่าบางที เราไม่อยากเล่นเยอะมากนะเราแบบอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะแนะนำเทคนิคดีๆให้ทุกคนดีกว่า ใครแบบว่ามีเทคนิคดีๆก็มาบอกผมได้นะผมยินดีรับฟังทุกเทคนิค ทุกวิธีหนทางที่ทำให้เราได้เงินจากที่นี่นะสล็อตนะทุกคนมีเทคนิคดีโอ้โหวาย3อัน380โอ้โหแม่งมาแรงว่ะช่วงนี้เฮ้ย มันมาแรงมากอะยังไงกันครับเนี่ย ทำไมมาแรงขนาดนี้นะ โอ้โหสุดเกิน ผมทำยังไงดีวะ 1,600 แล้วเอ้ยผมว่าผมเริ่มพอดีกว่านะ เฮ้ยยังกดทีหนึ่งนี่เพื่อแบบได้อีกโอ้โหไม่น่าได้ละ โอ้ยเยอะเกินแล้วทุกคนเท่านี้ก็แบบว่าสุดสุดมากแล้วนะ ก็เดี๋ยวผม โอเคจัดไป ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนแบบว่าเดี๋ยวผมปรับให้มันเป็น 1,600 นะเลขจะได้สวยๆนะก็ใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง สล็อตแจ็คแมมคิงเอด้วยนะ JMKA แจ็คแมมคิงเอนะทุกคนโอเคจัดไปครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรอบหน้าขอไม่ยาวแบบนี้นะโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะก่อนจากกันกิจกรรมวันนี้นะ ใครที่รู้ตัวว่าถูกกิจกรรมเมื่อวานนะก็ไปแจ้งได้นะแล้วก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ผมก็จะถามเหมือนเดิมที่เคยถามทุกคนว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรนะคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะคุณอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ